สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากตอนล่าสุด ที่ในเนื้อหาวันพีชในตอนล่าสุด เราก็จะได้เห็นภาพเงาของปริศนาอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้มันทำให้เราได้รู้นะว่าเงาปริศนาเนี่ยเขาเนี่ยมีรูปร่างและก็ขนาดตัวแบบไหน เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เงาปริศนาเนี่ยเราก็จะได้เห็นเพียงแค่ภาพเงาของเขาที่กำลังเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางอยู่ที่เอลบาฟใช่ไหมฮะ แต่ว่าในตอนนั้นเราก็ไม่รู้เลยนะว่าเงาปริศนาคนนั้นเขานั้นมีขนาดตัวที่ไม่เล็กหรือว่าใหญ่ขนาดไหน เราก็เลยไม่สามารถเดาได้นะว่าคนปริศนาคนนั้นจะเป็นคนยักษ์หรือมีขนาดตัวเท่าคนปกติ แต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุด การที่เราได้เห็นเงาปริศนาในกำลังเดินอยู่ในป่า เราก็จะได้เห็นนะว่าขนาดของเงาปริศนาคนนั้น เขานั้นมีขนาดตัวที่ไม่เล็กกว่าดอกไม้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเกาะคนยักษ์เอลบาฟไม่ว่าจะเป็นคนยักษ์สัตว์หรือว่าต้นไม้ ทั้งหมดนี้ก็ต่างมีขนาดที่มันใหญ่กว่าปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หนึ่งเบาะแสจากเนื้อหาในตอนล่าสุด มันก็คือเรื่องราวที่บ่งบอกคนอ่านนะว่าคนปริศนาคนนั้น เขานั้นน่าจะมีขนาดตัวที่มันใกล้เคียงกับมนุษย์ปกติ ซึ่งเต็มที่ก็อาจจะเป็นแค่ไซส์มนุษย์ตัวใหญ่ก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้เบาะแสของปริศนาเนี่ย เราสามารถตัดไปได้หนึ่งอย่างนะว่าคนคนนั้น ก็คงจะไม่ใช่เผ่าคนยักษ์ที่อยู่ที่เอลบาฟอะไรแบบนี้ และดูจากเงาชุดล่าสุดของเขาเนี่ย ชุดนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับคนจากวาโนะ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับคนที่คอคัสเนี่ย เขานั้นเคยนั่งดื่มด้วยก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้จากเนื้อหาในตอนล่าสุด มันเกิดเรื่องราวน่าสนใจขึ้นมานะว่าคนปริศนาคนนั้น เขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องโดยตรง หรือว่ามีความเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับลูฟี่และก็โซโลหรือเปล่า เพราะว่าจากการที่เขานั้นเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางเนี่ย คนปริศนาคนนี้เนี่ยก็น่าจะมีเหตุผลรองรับอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาคงไม่มานั่งรอกลุ่มหมวกฟางอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการวิเคราะห์กันไปนะว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโคสกิโอเด้งที่ยังไม่ตายอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโคสกิโอเด้งขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวหลายอย่าง อย่างเช่นเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้กัปตันคิด เขานั้นบอกนะว่าจะไปตามหาคนที่มีรอยแผลไฟไหม้ ซึ่งถ้าเกิดว่าโคสกิโอเด้งนั้นยังไม่ตายเนี่ย รอยแผลจากการโดนต้มด้วยน้ำมันของเขา มันก็อาจจะเป็นรอยแผลไฟไหม้ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นก็เป็นได้ และแถมเรื่องราวเกี่ยวกับวาโนและก็เอลบาฟ มันก็เหมือนจะมีจุดเชื่อมโยงกันว่าพวกเขาเนี่ยรอคอยการกลับมาของนิกะและก็จอบอย ซึ่งพวกเขาทั้งคู่นั่นคือลูฟี่ที่เป็นทั้งจอบอยและก็นิกะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้เห็นว่าลูฟี่เนี่ยคือคนที่ทางวาโนและก็เอลบาฟนั้นรอคอยใช่ไหมฮะ และก่อนหน้านี้เรื่องราวเกี่ยวกับโรสมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าโรสเนี่ยเขานั้นมีสำเนียงแล้วก็การพูดที่เหมือนคนจากวาโนะ ซึ่งนั่นก็ทำให้น่าสงสัยนะว่าคนจากเอลบาฟเขานั้นไปเรียนสำเนียงจากวาโนะมาจากไหน เพราะว่าในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าเอลบาฟเนี่ยพวกเขานั้นไม่ยอมให้คนภายนอกเข้ามาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนปริศนาในตอนล่าสุดที่มีการแต่งตัวที่เหมือนกับคนจากวาโนะแท้จริงแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มาจากวาโนะหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่โอเด้งเนี่ยเขาน่าจะยังไม่ตายแล้วก็เป็นคนปริศนาคนนั้น ซึ่งเขาน่าจะมาหลบซ่อนอยู่ที่เอลบาฟเพื่อรอคอยการกลับมาของจอบอยและก็นิกาก็เป็นได้ แต่ว่านอกจากเรื่องราวของโคสเกโอเด้งมันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจในกลุ่มคนนั้น จะเป็นซามูไรจากวาโนะเพื่อเฝ้ารอจอบอยนั้นกลับมาเพื่อช่วยเหลือเขา แล้วก็เป็นคนที่เฝ้ารอโซโล่กลุ่มหมวกฟางอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาในภาควาโนะที่ต่างบอกกันนะว่าภาควาโนะ มันเป็นภาคหลักที่เป็นเนื้อหาโซโล แต่ว่าในเนื้อหาในภาคนั้นก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันเนี่ยคือภาคที่โซโลนั้นน่าจะมีบทเด่นแต่ว่าสุดท้ายนั้นกลับกลายเป็นลูฟี่ที่เขานั้นมีบทเด่นเพราะพลังผลปีศาจตื่นมาซะงั้นและจากที่เราเห็นกันเนี่ยนั่นคือเนื้อหาเกี่ยวกับโซโลไม่ว่าจะเป็นซามูไรริวมะหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่โซโลและก็ต้นตระกูลโซโลเนี่ยเนื้อหาในภาควาโนะนั้นกลับไม่ได้มีการพูดถึงสักนิดจะมีแต่การพูดถึงนอกรอบนะว่าโซโลเนี่ยเขานั้นเป็นหนึ่งในลูกหลานของตระกูลชิโมสกิ ซึ่งนั่นมันทำให้เราได้เห็นนะว่าจาโนดาเนี่ย เขานั้นดูเหมือนจงใจจะไม่เปิดเผยเรื่องราวของโซโลในภาควาโนะ ซึ่งนั่นก็น่าจะหมายความว่าเนื้อหาหลังจากนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการเปิดเผยเนื้อหาเกี่ยวกับโซโลเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมานะว่าคนปริศนาคนนั้นเขานั้นจะเป็นคนจากวาโนะที่มีความเกี่ยวข้องกับโซโลอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เปิดเผยขึ้นมานะว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนของตระกูลชิโมสกิแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโซโลขึ้นมาเนี่ย ในตอนนั้นก็อาจจะเป็นการเปิดเผยเรื่องราวที่ว่าโซโล เขาอาจจะได้เจอครอบครัวของเขาหรือแม้กระทั่งโซโลเนี่ยอาจจะได้เจอซามูไรสุดแกร่งที่มาจากตระกูลชิโมสกิอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าคนปริศนาคนนั้นนอกจากที่เขานั้นจะเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเขาอาจจะเฝ้ารอโซโลด้วยก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดมันน่าสนใจขึ้นมานะว่าคนปริศนาคนนั้นมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับลูฟี่และก็โซโล เพราะว่าแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นโอเด้งหรือว่าต้นตระกูลชิโมสกิของโซโลเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็น่าจะรอคอยการกลับมาลูฟี่ที่เป็นจอบาอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดเป็นโอเด้งเนี่ยเขานั้นก็จะได้เจอโซโลที่เป็นผู้สืบทอดดาบของเขานะฮะ และก็แน่นอนนะว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนตระกูลชิโมสกิที่เป็นต้นตระกูลของโซโลขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคนปริศนาคนนั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับโซโลเต็มๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยคนปริศนาคนนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับโซโลแล้วก็ลูฟี่แบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ